นำเสนอโครงการ อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง โรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด นำโดยท่านผู้อำนวยการ นางสาวประไพ ส่งเสริมสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์ และนายสุวัฒน์เทศนันท์ รองผู้อำนวยการ โรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์ ได้ดำเนินงานทักษะอาชีพ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้บูรณาการร่วมกับโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้รับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ ปลอดสารพิษ ครบทั้งห้าหมู่ สอง เพื่อลดรายจ่ายภายในครอบครัว สาม เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีประสบการณ์การประกอบอาชีพทางการเกษตร ห้า เพื่อฝึกฝนให้ดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองอยู่อย่างพอเพียง วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมปรึกษาหารือฝ่ายบริหาร บุคลากรครูในโรงเรียน สอง ออกคำสั่งการดำเนินงาน สาม ฝ่ายบริหารบุคลากรในโรงเรียนลงมือปฏิบัติ มีการปลูกพืชผักทั้งโรงเรียนและที่บ้านของบุคลากรครูและนักเรียนทุกคน สี่ แบ่งแปลงเพาะปลูกให้นักเรียนรับผิดชอบเป็นห้องๆ โดยมีครูที่ปรึกษาคอยดูแลควบคุม และแบ่งเวรรับผิดชอบแปลงผักของห้องเรียนแต่ละห้องในแต่ละวัน ห้า มีการประกวดแข่งขันการจัดทำและการดูแลพืชผักของแต่ละห้องเรียน พร้อมมีการจัดจำหน่ายผลผลิตที่ได้ หก มีการประกวดแข่งขันส่งคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง โดยมีเงินรางวัลให้กับนักเรียนพร้อมใบประกาศเกียรติบัตร ผลการดำเนิน บุคลากรนักเรียนมีส่วนร่วมทำกิจกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนมีความรักสามัคคีกัน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดทักษะในการประกอบอาชีพทางการเกษตร เป็นพื้นฐานทักษะชีวิตที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีจิตสาธารณะ สรุปผล เกิดทักษะอาชีพ ครูบุคลากร นักเรียน มีความรักความสามัคคี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีพืชผักปลอดสารพิษไว้รับประทานได้ เหลือสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โรงเรียนจะดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การต่อยอดของโครงการ เป็นแนวทางในการนำเป็นแบบอย่างในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาเยี่ยมชมทักษะ การเลี้ยงสัตว์เพื่อพัฒนาอาชีพค่ะ สัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะก็คือเป็ดค่ะ เป็ดเป็นเป็ดสายพันธุ์กากีค่ะ ทุกๆเช้านะคะ ประมาณเจ็ดโมงเราจะปล่อยสัตว์ลงไปเล่นน้ำค่ะ เราจะให้อาหารสัตว์ประมาณเที่ยงค่ะ พอสี่โมงเย็นหลังเลิกเรียน เราก็จะนำเป็ดเข้าคอกค่ะ อาหารที่เราให้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเศษอาหาร เศษผักรำและข้าวเปลือกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกกันนะคะ ไฮโดรโปนิกหรือการปลูกพืชไร้ดินนะคะ โดยปลูกพืชโดยการให้รากแช่ในสารละลายธาตุอาหารพืชนะคะ หรือเป็นการปลูกพืชบนวัสดุที่ไม่ใช่ดิน โดยรดน้ำให้สารละลายธาตุอาหารพืชหรือว่าน้ำปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมโรงเรียนไฮโดรโปนิกกันค่ะ ผักที่เราใช้ปลูกก็จะมีผัก สลัดนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ซึ่งผักที่เราใช้ปลูกนี้ เวลาที่เราจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ก็คือประมาณ สี่สิบห้า วัน หนึ่งเดือน แต่ว่าหนึ่งเดือนเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วล่ะค่ะ เห็นแบบนี้ก็คือแสดงว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ซึ่งข้อดีของการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ก็คือมีการ จัดเรียงธาตุน้ำ แสงและอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งทำให้พืชของเราสามารถเจริญเติบโตได้รวดเร็ว และ สามารถควบคุม แมลง แมลงวัชพืชได้นะคะ ซึ่ง การปลูกไฮโดรโปนิกนี้จะกางเต็นท์หรือไม่กางเต็นท์ก็ได้ แต่ที่เราเลือกกางเต็นท์ก็เพราะว่าสามารถปลอดแมลงได้นะคะ แต่ว่าข้อดีของมันก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าย่อมมีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสียนะคะ ซึ่งข้อเสียของมันก็คือ เราค่อนข้างที่จะใช้ต้นทุนเป็นอย่างมาก มากกว่าการปลูกในดินธรรมดาของเรานะคะ และเรายังต้องแบบ คอยหมั่นใส่ใจดูแลมันตลอดเวลานะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยง ต่อโรคที่เกิดในน้ำได้นะคะ ซึ่งน้ำที่เราใช้ปลูกก็จะเป็น เป็นน้ำปุ๋ยนะคะ ซึ่งน้ำปุ๋ยเราก็จะมีน้ำปุ๋ย A แล้วก็ B แล้วก็ C นะคะ ซึ่งจะทำให้พืชของเราเนี่ย เจริญเติบโตได้รวดเร็วค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือทักษะการมัดย้อมจากสีธรรมชาตินะคะ สีการมัดย้อมของเราจะใช้สีธรรมชาติหมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เปลือกไม้ประดู่จะเป็นสีแดง เปลือกเพกาจะเป็นสีเขียว เปลือกต้นมะม่วงและและฝักคูนจะเป็นสีเหลือง และต้นนินทรีจะกลายเป็นสีส้มค่ะ และนี่คือของฝากที่เราทำเองนะคะ จากสีธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ และนี่คือสวนผลไม้ของโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง เราจะมาแนะนำชนิดของผลไม้ที่เรานำมาปลูกนะคะ ก็จะมีสละ มีตะลิงปิง แล้วก็มีฝรั่งค่ะ
หนึ่ง สละอินโดพันธุ์สายน้ำผึ้ง ข้อเสียของสละอินโดพันธุ์สายน้ำผึ้งคือ เป็นพืชไม่สมบูรณ์เพศค่ะ จะมีต้นตัวผู้และต้นตัวเมีย เวลาผสมพันธุ์กันไม่สามารถผสมพันธุ์กันเองได้ จะต้องนำเกสรตัวผู้มาเคาะใส่เกสรตัวเมีย จึงทำให้ผสมพันธุ์กันเองได้ค่ะ เพราะเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ออกดอกเวลาใกล้เคียงกันค่ะ จึงไม่สามารถผสมพันธุ์กันเองได้ แต่เรามีข้อแก้ไขคือ พอเกสรตัวผู้ออกดอก เราจะนำเกสรของตัวผู้แช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ พอตัวเมียออกเกสร เราจะนำเกสรตัวผู้มาเคาะใส่ในเกสรตัวเมียค่ะ ทำให้เกิดดอกและผลค่ะ สละใช้เวลาปลูกประมาณ สาม ปีค่ะ เราปลูกมาแล้ว หนึ่ง ปีครึ่งค่ะ สละเป็นพืชตระกูลหวาย มีหนามและมีดอกเป็นช่อๆค่ะ ข้อดีของสละคือ หนึ่ง ช่วยบำรุงสมองและเสริมสร้างความทรงจำค่ะ สอง ช่วยบำรุงสายตาและรักษาสายตาในตอนกลางคืนค่ะ สาม ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจค่ะ
สอง ฝรั่งกิมจู เป็นฝรั่งที่มีเม็ดน้อยหรือไม่มีเม็ด จะมีรสชาติที่หวานอมกรอบ สอง ฝรั่งไร้เม็ด มีรูปร่างที่รียาว และไม่มีเม็ด จะมีรสชาติที่อมเปรี้ยวค่ะ
สาม ตะลิงปิงเป็นพืชตระกูลเดียวกับมะยม เป็นไม้ผลที่ให้รสเปรี้ยวจัด จึงนิยมนำมารับประทานเป็นผลสด และนิยมนำมาแปรรูปเป็นผลไม้ดองค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่คือโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง นี่จะเป็นสวนผักทั้งหมดนะคะ ของท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ และคณะคุณครูทั้ง สี่ ฝ่าย และจะมีแปลงผักของนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ค่ะ
กลุ่มกิจกรรมในโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพของโรงเรียนของเราประกอบไปด้วย กลุ่มกิจกรรมทักษะปลูกพืชไฮโดรโปนิก กลุ่มกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งแบ่งออกเป็นการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงหนู และเลี้ยงปลา กลุ่มกิจกรรมการเผาถ่าน ซึ่งได้จากเศษกิ่งไม้ในโรงเรียนของเราทำมาจัดการทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด กลุ่มกิจกรรมผ้ามัดย้อม กิจกรรมหลุมพอเพียงนะคะ ที่โรงเรียนของเราได้ดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง ซึ่งเป็นโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ด เป็นโครงการซึ่งเป็นโครงการที่ต้องการพัฒนาให้นักเรียนรู้จักที่จะเริ่มต้นของความสามารถในการที่จะดำรงชีวิตได้ด้วยตนเองในครอบครัว โรงเรียนได้เริ่มโครงการต่อเนื่องมาจากโครงการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน โดยให้นักเรียนทุกระดับชั้น และคุณครูที่ปรึกษาทุกห้องได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ผู้บริหารทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับลูกๆนักเรียน ซึ่งจะประกอบไปด้วยของการปลูกผักของนักเรียนทุกๆห้อง โดยมีแนวคิดร่วมกันระหว่างนักเรียนและครูที่ปรึกษาในการดำเนินกิจกรรม ซึ่งท่านจะสามารถได้ไปตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรและให้กำลังใจนักเรียนของเรา ทั้งโครงการอิ่มท้องสมองใส และโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพของลูกของเราทุกๆกิจกรรม ขอบคุณค่ะ